หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย เป็นหลักสูตรที่มุ่งผลิตบุคลากรทางวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ที่มีความรู้สหวิทยาการ สามารถบูรณาการความรู้สู่การปฏิบัติ และมุ่งหมายพัฒนาองค์ความรู้ ผ่านกระบวนการวิจัยอย่างเป็นระบบ เพื่อความเป็นเลิศทางด้านกีฬา และการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ในสหวิทยาการ ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ได้แก่ สรีรวิทยาการกีฬาและการออกกำลังกาย เน้นให้ผู้เรียนศึกษาการตอบสนองและการปรับตัวทางสรีรวิทยาของระบบต่างๆ โภชนาการการกีฬาและการออกกำลังกาย เน้นให้ผู้เรียนศึกษาหลักการและแนวปฏิบัติทางด้านโภชนาการการกีฬา จิตวิทยาการกีฬาและการออกกำลังกาย เน้นให้ผู้เรียนศึกษาบทบาทและความสำคัญของจิตวิทยาการกีฬาและการออกกำลังกาย การวัดและประเมินผลทางจิตวิทยาการกีฬา วิทยาศาสตร์การเป็นผู้ฝึก เน้นให้ผู้เรียนศึกษาบทบาทและหลักของการเป็นผู้ฝึกสอน หลักและทฤษฎีของการสอน และการฝึกซ้อมกีฬา การวางแผนการฝึกซ้อม เทคโนโลยีทางการกีฬา เน้นให้ผู้เรียนศึกษาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการกีฬา การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์การกีฬา และการประยุกต์เทคโนโลยีด้านการกีฬา